เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
การชนะตนของบุคคลผู้ฝึกตนดีแล้ว ประพฤติสำรวมเป็นนิจนั่นแล ประเสริฐกว่าการชนะผู้อื่น เทวดาคนธรรพ์ มารหรือพรหม ไม่อาจทำชัยชนะของบุคคลเช่นนั้น ให้กลับแพ้ได้เลย
และมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะ
อยากบอกว่า
บรรยากาศที่ดิฉันนั่งอยู่ในขณะนี้ เพื่อทำรายการชีวิตไม่สิ้นหวังก็คือภายในพระอุโบสถของวัดที่ชื่อว่าโพธินิมิตรนะคะวัดโพธินิมิตรหรือบางคนเขาเรียกว่าวัดโพตลาดพลู ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าโพนิมิตรนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นชื่อวัดนี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งชื่อโพธินิมิตร ที่ชื่อเช่นนี้เพราะมีที่มาที่มาเป็นเช่นไรดิฉันกำลังนั่งอยู่กับท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสของวัดนี้นะคะคือพระศรีสิทธิมุนีท่านจะให้รายละเอียดแก่เราค่ะ
เจริญพรอาจารย์
ที่มาของวัดโพธินิมิตรค่ะ
ที่มาของวัดโพธินิมิตรนี้ชื่อ มาจาก คำสองคำผสมกันเป็นคำไทย ก็คือคำว่าโพ กับคำว่ามิคำว่าโพเป็นชื่อของโยมบิดาหรือโยมพ่อของเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงศรีลวัฒโน อดีตเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวราราม ที่เสาชิงช้านะฮะรูปที่สาม ส่วนคำว่ามินั้นมาจาก ชื่อของโยมมารดาหรือโยมแม่ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ในสมัยนั้น โยมพ่อโยมแม่ของเจ้าพระคุณสมเด็จ พระวรรณรัตน์เนี่ยท่านก็ถวายที่ให้ให้ให้ลูกชายพาลูกชาย เจ้าพระคุณสมเด็จก็เลยเอาที่นั้นน่ะมาสร้างเป็นวัดแล้วก็เมื่อเมื่อก่อนนี้ใช้ชื่อว่าตั้งแรกๆชื่อวัดใหม่โพมิ ทีนี้ รัชเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงทรง นับถือเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงในมาก ก็เลย พระราชทานนามใหม่ว่าวัดโพธินิมิตร สั้นๆเลยวัดโพธินิมิตรนะ
ก็ยังมีชื่อโยมพ่อโยมแม่ของสมเด็จอยู่
ใช่มีชื่อโยมพ่อโยมแม่อยู่ด้วยทีนี้พระองค์เนี่ย รัชกาลรัชกาลที่ห้าในพระองค์ทรง ทรงพระปรีชาด้านอักษรอยู่แล้วพระองค์ก็เลย ใช้ชื่อนี้คือพระองค์มีความรู้ทั้งบาลีสันสกฤตด้วยอะไรด้วยคำว่าโพมิเนี่ยเป็นคำไทยโพเมื่อก่อนคนไทยใช้คำ <laughs> ใช่ไม่มีนั่นเลยฮะทีนี้ก็อันนี้เป็นเหตุเป็นที่มาของวัด
ค่ะก็เท่ากับว่าเป็นชื่อที่สำคัญเนื่องจากเป็นชื่อพระราชทานจากล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
ชื่อ ใช่ใช่ถูกต้อง
นะคะวัดนี้ก็อยู่ในชุมชนใกล้ชุมชนอะไรบ้าง
ชุมชน ละแวกนี้วัดวัดโพธินิมิตรเนี่ย อยู่ในเขาเรียกอยู่ตรงกลางระหว่าง สี่ชุมชนมีชุมชนโรงเจหนึ่งโรงเจสองชุมชนตากสินสัมพันธ์ แล้วก็ชุมชนจันฉิมไพบูลย์
ดังนั้นก็จึงมีบทบาทสัมพันธ์ในการที่จะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
จริงๆเราก็ทำมามาโดยตลอดอยู่แล้วอาจารย์นะไม่ว่าจะเป็นแทบทุกเรื่องนะอาจารย์มันมันเยอะ ตอนนี้อาตมาแทบจะ เอากิจกรรมที่ผ่านมานะกิจกรรมที่ผ่านมาอาตมาตั้ง ชมรมสาธยายมนต์ ชมรมสาธยายมนต์วัดโพธินิมิตรเนี่ยไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่ จะสาธยายหรือว่าสวดมนต์อย่างเดียวแต่มันเป็นการรวมกลุ่มของ ของคนที่มีมีทัศนคติมี mindset ไปในทิศทางเดียวกันในเรื่องของบุญกุศล เวลาที่มีเกิดวิกฤตต่างๆขึ้นในประเทศเนี่ยอย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วน้ำท่วม ชมรมสาธยายมนต์ก็ไปทำหน้าที่ เอาข้าวเอาน้ำเอาสิ่งของอาหารแห้งข้าวสารอะไรไปแจกทั่วไปหรือ เร็วๆนี้เมื่อประมาณปีสองปีที่ผ่านมานี่ก็หน้าวัดนี่ก็ไฟไหม้ตรงหลังโรงเรียนก็ไฟไหม้ เราก็รวบรวมจตุปัจจัย ส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือเปิดโรงเรียนประสานกับทางโรงเรียนวัดโพธินิมิตรเนี่ย ช่วยให้ที่พักพิงเยียวยาชั่วคราวใช่ร่วมกับทางหน่วยงานราชการด้วยอะไรด้วยนี่ก็ทำอยู่ หรือแม้กระทั่ง สมาชิกหรือ ครอบครัวคนในครอบครัวของสมาชิก ที่มาทำงานร่วมกับเราที่อยู่ด้านหลังที่โยมเห็น คนเหล่านี้ก็เป็นสายบุญเป็นญาติธรรมของอาตมา เจ็บไข้ได้ป่วยเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลชมรมสาธยายมนต์ก็ช่วย
อ๋อค่ะคือเหมือนกับว่าตั้งชมรมขึ้นมาแล้วก็เพื่อสงเคราะห์ซึ่งกันและกันด้วยแต่โดยชื่อของชมรมเนี่ยค่ะสาธยายมนต์เนี่ยมีการสาธยายมนต์อะไรกันไหมและด้วยวัตถุประสงค์ที่มีคุณค่ามีประโยชน์อย่างไร
สาธยายมนต์ตั้งขึ้นมาวัตถุประสงค์อันดับแรกคือเราตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิ สิบแปด ก็เพื่อที่จะเจริญพระพุทธมนต์สาธยายมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่ล้นเกล้า รัชกาลที่เก้าคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าตอนนั้นนะตอนนั้นพระองค์ยังทรงพระชนอยู่แต่ว่าทรงทรงประชวร อาตมาก็เลยตั้งชมรมนี้ขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
อ๋อค่ะ
ถวายพระพรชัยให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
ต่อมาได้สาธยายในโอกาสอื่นไหมคะอย่างเช่นช่วงนี้ช่วงที่โรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ก็ทำมาตั้งนานแล้วโยม
แล้วคะ
ทำมาก่อนจะมีประกาศทางราชการด้วย อาตมาทำแต่ว่าทำบนพื้นฐานของเอ่อพระพุทธศาสนาเราจะไม่เราจะไม่อะไรที่มัน ไปทำให้ประชาชนเกิดความงมงายแล้วมันไม่เป็นตรรกะไม่ make sense อาตมาก็จะไม่ทำเวลาจะทำก็จะบอกจะอธิบายญาติโยมก่อน อย่างรัตนสูตรที่พูดถึงกันใช่ไหมคุณโยมรัตนสูตรเนี่ยเราต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนรัตนสูตรเนี่ยมันเกิดขึ้นในสมัยเมืองเวสาลีที่มีโรคระบาด โรคระบาดด้วยมีข้าวยากหมากแพงคนยากจนมากแล้วก็ ตายกันเยอะ โรค คล้ายๆกันเลยเนี่ยทีนี้พระพุทธเจ้านี่อยู่อีกเมืองหนึ่ง การที่บอกว่าสวดรัตนสูตรแล้วโรคภัยไข้เจ็บหายไปเนี่ยมันมันไม่ make sense ถูกไหมถ้าเอาความคิดของคนยุคนี้ มันไม่มันไม่เป็นเหตุเป็นผลเท่าไหร่ใช่ไหมอาจารย์แต่เราต้องไปดูกระบวนการคือ process ของมัน process ก่อนที่จะสวดรัตนสูตรในยุคนั้นน่ะ เขาทำอะไรอย่างพระเจ้า มัลลกษัตริย์ของของกรุงที่ครองกรุงเวสาลีหรือไพศาลีเนี่ย เขาก็ ดำเนินการโดยการที่ ทำความสะอาดเมืองไผ่สาลีก่อนอันดับแรกทำความสะอาดอาจารย์ ทำความสะอาดก็คือมีทั้งประชาชนพ่อค้าข้าราชการคนในเมืองเวสาลีเนี่ยพร้อมใจกันทำความสะอาดเมืองถ้าเป็นยุคนี้บ้านเราคือทำอะไร สวมหน้ากากอนามัยล้างมืออยู่ห่างกันถูกไหมอาจารย์ ทำแบบนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ย จึงส่ง คนไปนิมนต์พระพุทธเจ้า มาพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่เมืองสาวัตถีคนละเมืองไกลกันมากต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาพอจัดการเมืองเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วเนี่ยนิมนต์ พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยสาวกนี่ห้าร้อยรูป ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเหมือนที่เดี๋ยวอาตมาจะเล่าให้ฟังพวกนี้เหมือนกันพอมาเสร็จแล้วเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นเรือใหญ่เรือสำเภามามาเวลาจะจะลงจากเรือก็ต้องลุยน้ำพระพุทธเจ้าก็เดินลุยน้ำขึ้นขึ้นมาที่ชายฝั่งเมืองเวสาลีแล้วก็มาที่ที่ที่เมืองที่ที่พระราชวังของพระเจ้ากรุง เวสาลีซึ่งปกครองโดยมัลลกษัตริย์ในทางในประวัติศาสตร์นะ ดังนั้นพอมาเสร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็คือทำพิธีสงฆ์คือ โยมเอาง่ายๆนี่คิดเป็นเหตุเป็นผลนะก็คือเวลาเราจะทำบุญอะไรสักอย่างทำบุญบ้านทำบุญอะไรเนี่ยเราต้องทำความสะอาดบ้านก่อนไหม ถูกไหมเราต้องเตรียมถ้วยโถโอชามเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้พร้อมก่อนไหมตัวเราต้องสะอาดก่อนไหมอะไรไหมถูกไหมอาจารย์เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเหตุเป็นผล เพราะฉะนั้นมนต์มันเป็นเครื่องบำรุงขวัญและกำลังใจ นะ แล้ว มนต์นี่ไม่เชื่อก็ไม่ได้คือคนไม่ไม่ไม่ประสบพบเจอประสบการณ์ด้วยตัวเองก็จะไม่เชื่ออาตมาไม่ไม่อยากจะพูดถึงในลักษณะแบบนั้นแต่มันเป็นจริงดังนั้นพอรัตนสูตรบทยังกินจิที่พระพุทธเจ้าแล้วก็สาวกสวดในสมัยนั้นแล้วก็ให้พระอานนท์ไปไปปะผมน้ำพระพุทธมนต์นโยม มันจึงมีมันจึงมีพลานุภาพและมีพระเจ้าเป็นประธาน ตกไปที่ไหนที่ในคัมภีร์บอกว่า หยาดน้ำมนต์ตกไปบนหัวอมนุษย์อมนุษย์ก็ พินาศสันติหายไป หนีไปอยู่ไม่ได้ ก็เมืองเขาสะอาดอยู่แล้วทีนี้ สิ่งตัวน้ำมนต์นี่ก็ไปขับไล่ ไอ้สิ่งที่มันมันเราเชื่อว่ามันไม่ไม่ดีทั้งหลาย อย่างเช่นอาจจะเป็นพวกดวงวิญญาณอะไรต่างๆอะไรพวกนี้ใช่ไหมให้หายไปแค่นั้นเองอาจารย์
ค่ะสาธุท่านกำลังจะบอกว่า ชาวสมาชิกชมรมเนี่ยได้มีโอกาสสวดมนต์หลายบทแน่แล้วก็ได้สวดช่วยในช่วงโควิดนี้ด้วยแต่โดยให้ความรู้ว่าเป็นวิทยาศาสตร์
ใช่
ก่อนพระพุทธเจ้าจะมาเขาทำความสะอาดเมืองเรียบร้อยแล้ว
ใช่
นะคะแล้วก็ประกอบกับ ความที่เป็นพระพุทธองค์เนี่ยค่ะ
ให้ให้ให้อีกนิดนึงนะอาจารย์นะให้อาตมาเดานะใช้คำว่าเดา guess ในภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าเดาเนี่ยอาตมาว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงช่วงแบบโควิดแบบ เบาบางลงอ่ะอาตมาว่าไม่มีทำบุญเมืองอ่ะ
ค่ะสาธุค่ะนะคะ ก็ทำให้จิตใจเราดีขวัญกำลังใจมาด้วยความศรัทธาในพระพุทธคุณของพระพุทธองค์แล้วก็พระธรรมกับพระสงฆ์สาวกของพระพุทธองค์ด้วยแม้ก็ได้สาระดีๆเยอะเลยต้องขอนมัสการขอบพระคุณท่านสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะเราก็ได้รู้จักวัดโพธินิมิตรและในขณะเดียวกันเราก็ได้รู้ว่าที่นี่ได้ทำกิจกรรมดีๆที่เป็นมงคลแบบมีความหมายอย่างไรด้วยให้ความหวังกับพวกเรามากติดตามรับชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวังกันใหม่นะคะที่วัดโพธินิมิตรยังมีอะไรดีๆให้เรารู้จักกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ